มันปาดหน้าชนมันชนนะครับชนแล้วมาระวังอุ้ยด้วยเจ้าบอลอัดแทบแตกมีไหมอะไปดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยด้วยมันโจออ,อย่าเข้าไปสิให้มัน กอดอยู่ไหนหไม่ไปไหนกออยู่ไหนหูไม่ไปไหนั been, mm hmm. มันปาดหน้าโจมนั้ยมันโจรนะครับโจรแล้วมาระวังด้วยเขาบออ้ับมีไหม่ะไปดูข้างๆนี้มันนั่นแล้วช่วยด้วย Gracias. Okay.